ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สายม้างแห่งประเทศไทยครับนี่ครับนี่กำลังเลยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ แชร์ไปเลยครับ นี่ครับ ของดีเราก็ขายของเก่าเราก็ม้าง นี่ครับสายม้าง ขึ้นรถเต็มหมดวะ ขึ้นรถเต็มหมดวะ
อะไร เต็ม
สองตัว
เต็มอยู่ได้ละ เนี่ยไฟมันเต็มอยู่ได้
สองตัวดิ สองสามตัวบ่ เกษตรแน่นอนกรอกเดีย สนุยหม่องเลยเนี่ย เดียวใส่หกล้อบักเต้นไป
โกงเลย
โกงบ่มีวะ หาซื้อรถไถนาเดินตามพี่แข้งขี่ยาอยู่นะ คันละแสนสองแสนขายไปเลยบาย
ว่าเป็นไฟ
ที่มันเฮ็ดดีๆวะ เนี่ยครับ ว่างงานครับ พี่น้อง มันหกวิ่งไว้ หรือสั่งกิโลขาย มันหกมันหก สายไฟเดี๋ยวตัดปลั๊กออกเลยนะ ซื้อได้ตัดปลั๊กเลยนะ โล20 บาทก็เอา ปลั๊กมัน นี่นะครับ ลื้อเลยในสั่งผู้ชำนาญการในการลื้อครับ แต่ว่าเครื่องตัวใหญ่ไหมก็ตัวใหญ่พอสมควรครับเนี่ยหนักอุ่นตุนอินติน ได้อยู่มั้งเนี่ย มีคนเมาบ่ หนึ่ง ทุนสาม สี่ห้า สองสี่หกแปด สองสี่หก สองสี่หกแปด 10ประมาณตัน
สอง
ตันสองครับ ว้ายได้กินที่ลีบ่ได้มา โอ้ยลากาดแต่ว่า ว่าต้องหัวเราะ thank you thank you เอาไว้ดำ มาเอาไปไว้ดำ เอา ไปไว้อย่าเลียนย่างเอา นี่หัวสัก นี่นะครับกำลังบ้างครับ สนใจอะไรชื่อใดก็ทักมานะครับนี่อะไรเขาก็มีครับปุ่นกองอยู่ผลจืดๆ บ่ต้องห่วงใส่ได้ทุกตัวซื้อไปแล้วใส่บ่ได้ ส่งคืน ใจอยู่แล้วจัว นี่อันนี้เสร็จแล้วเนี่ย พร้อมส่ง ส่วนแผงอุปกรณ์ต่างๆอ่ะ อยู่นี่ครับนี่แผงมอนเตอรี่ 105แผ่น DC 105แผ่น ไฮโวลต์105แผ่น power 105แผ่น ถอดแผง power ได้ power
ถอดไปแล้วมันดิ
บ่ เนี่ยอันนี้ก็ชุดเลี้ยงเนี่ยงามเลยชุดเลี้ยงเนี่ยเอาไปปั้นเอา มันมีแตกไม่หันเลยเนี่ยปั้นเอา อีปองฟุ้นนี่อยู่ดอกเขาเสือ ผู้ใดหาอยู่อะ ให้ผู้ใดบอกหากันแล้วไป นี่อันนี้ก็ 7,200เนี่ยชุดเลี้ยงอะ โอเคดูดีโยไปปั้นเอา ฝานี่เลี้ยงเขามีเปลี่ยนไหนครับเนี่ย อันนี้เป็น53ครับ 5335เอามาล่างครับบ่สมครับนี่เบิ่งดูสภาพดูสมยังไงบุมีแต่หมึกพุ่นอะ ดำปิ๊ดปี้อยู่ นี่ฮะอันนี้สม รับล้างทั่วฟ้าเมืองไทย นะอันนี้ที่ว่าหมดประโยชน์เท่ากับอีเคสอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย เทออกมั่งออก เห็นไหม ไอ้นี่ดำ7ซีครับเนี่ย พร้อมใช้งาน นี่ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวสวยงามพระราม8ไอ้ลูกดำ ลูกดำ8,500ดำสวยมีอยู่3ลูก ถ้าอยากได้ก็บอก ราคาไม่แพง เอาไปแล้วใส่ภาพบ่พอใจจุดลายแตะอันนั้นอันนี้ ส่งคืนมาครับบ่มีเคียงร้องกับร้องเอง แต่ต้องจ่ายเงินก่อนเด้ เป็นนโยบายของเขา คันนี้เอาไปแล้วเงินบ่จ่ายค่อยว่ากันทีหลังนี่บ่ได้ เข้าใจบ่ เฮ็ดดีๆอย่าเสียหายนะ สามแผง ตั้งไว้อีก8 ปี ยิงออกหมดเลยนะหน้าข้างนะข้างใต้มันนะ
ได้
คล้ายๆหน่อยนะปืนยิงออก
ได้ไงแบตหมดเลย
ข้าวเดียวก็เต็มเนาะของไม่เนาะ
เข่งเลย
มันไม่ได้ชาติดูมันเลยเหรอ นี่นะครับนายสั่ง ผู้ชำนาญการมั่ง เลี้ยงมั่งไว้แจ๋ว นี่ดูเพจสวยๆดิ มีคนจะได้ป่ะเนี่ย เนี่ย แกนสวยด้วยเนี่ย พูดเหรอ เลี้ยงไม่เนาะ น้ำ1 ถึง 3ตะบอมั่งสั่งกิโลคือเขา
มาตรฐาน
ผู้อยากได้อย่างลีลาบ่ได้ครับ ของดีคุณภาพ ของดีก็ว่าดี ของบ่ดีก็ว่าบ่ดี อย่ามาหลายเรื่องหลายราว อย่ามาหลายขั้นตอน
ผมไม่ชอบคนลีลา
อย่าถามหลาย คันว่าเอาก็เอา คันถามหลายมันสิบ่ทันหมู่เด้ ของดีอะ เข้าใจบ่ ผู้ใดก็ได้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะ นี่แหละคลังเครื่องถ่ายเอกสาร โกดังอะไหล่มือสองที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนี้ บ่แม่นในประเทศเด้ ในหมู่บ้านนี้ เพราะว่าในหมู่บ้านนี้มี
นี่ร้านเดียว
หลังเดียวนี่แหละที่เฮ็ดอะ ใหญ่ที่สุดแล้ว หลังอื่นเขาบ่เฮ็ดกัน นี่ผู้ใดอยากได้เกียงใหม่ก็มีเลย 53 ผมก็มีเลย 53 ถ้าบอกว่ามาเบิ่งจากไลฟ์สดนี่ อยากได้เครื่องถ่ายเอกสาร 5335 แบบนี้ นี่เข้มแบบนี้ ราคาเร้าใจแน่นอน มีอยู่ตัวหนึ่ง ยกกลับมาหมัดๆ ถ้าอยากได้ ลากให้พร้อม ถ้าอยากได้หรอกว่า ถ้าบ่อยากได้ก็แล้วไป มันมีอย่างไร
อะไรฮะ
นี่ครับ คือประมาณนี้แหละ นี่งามขนาดนี้เลย มีชุดแม็กชุดพับอย่างเรียบร้อย สนิมขึ้นน้อยนึงอยู่หม่องเนี่ย มุมเนี่ย น้อยเดียว ตรงนั้นก็บ่มีหยังดอก อันนี้เอาออกได้อยู่เลย แต่ว่าต้องงัดอันนี้ออก งัดพลาสติกออก ค่าพลาสติก ต้องเกะออกทีนะครับ คันบ่ซั้นมันก็ขาดทุนเนาะ โอ้ นี่มีเนี้ยม แกะเหล็กนี่ออกบ่วะ เอาออกเลย เดี๋ยวเอาออกบ่
ออกก็ได้ บ่ออกก็ได้
มันหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมเสียหมดเนาะ
เป็นมีเนี้ยมเลยยัง
มีเนี้ยมไว้นึง
มีเนี้ยมต้องเอาออก
เป็นมีเนี้ยมอยู่ก้อนหนึ่ง มันมีหกเหลี่ยม เนี่ย ประมาณนี้นะครับ <coughs> อะไรที่ถอดไว้ โค้งกับสั่งกิโลครับ มึงแยก มึงยกกองล่างออกก่อนไหม เอาคีมนะ คีมหนีบแล้วก็ดึง หนีบกลางๆ แล้วก็ดึง นี่ครับ สายไฟ อันนี้ก็ได้อยู่นี่ 8 โล 5 เออเว้ย เบื้องหลังไปหมดแล้ว มึงสง่าสี่มือสี่ขึ้นหมด
โอ้ยไก่ตาย
เนี่ยมึงเอาได้เนี่ยออกเลย
รถเกะกะ
เสียงหกนกพงศกร เนี่ยกำลังมาก ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่กดไลค์กดแชร์ที่เขามาเบิ้ง อันนั้นบักม่วงกับป้าบักม่วง ดกไปแต่ได้ หน่วยละ500คันเป็นบักม่วงบักโจนี่เด็ดออกมาเลยใช่ไหม
ฮะ
หน่วยเด็ดหน่วยกูเด็ดออกมาเลย
เนี่ยของซื้ออยู่โล10 บาทมั้ย
บอกกูเด็ดออกมาเลยหน่วยน้อยนะ คือมันเด็ดได้หน่วยแบบ สมบูรณ์สมบูรณ์นะหน่วยน้อยอีเด็ดออก
ว่ากันไป
ไม่ต้องเสียดายนะ แล้วก็ใบนี้ดีออกมาเลยเห็นเลยได้หน่วย เพื่ออาหารไม่ได้ไปเลี้ยงหน่วยอย่างเดียว
โอ้ยไม่ใบสังเคราะห์แสงคือเก่าละ
นะ
ต้องสังเคราะห์แสงนะ
เฮ้ย มันก็ยังเด็ดจนเหี่ยนเนี่ย มันเป็นบักลงกองอ่ะ
จงไว้สังเคราะห์แสงด้วย
เขาก็จุ้งไว้หน่อยแต่ว่าเด็ด เด็ดใบ เนี่ยเห็นบ่เห็นต้นบักเฟียงบ่เนี่ยมุ้ยใบพอน้อยเนี่ยเป็นหน่วยอยู่บ่ ย่างสากก็บ่ได้ล้น นี่เห็นบ่เนี่ย
สับปลูกไว้กินแล้วถูบ่ได้ปลูกไว้ขายนะ
เอ้ากินคุณภาพเนาะ เอาขวดน้ำห้อยนะเป็นหน่วยๆขวดน้ำห้อย ใหญ่ไหมเป็นรูปขวดพอดี ไหน ความคิดอ่ะ ขอบคุณที่รับชมครับผมผู้ใดมีสนใจอย่างไรกิ้งกลางมาได้ครับ สอบถามเรื่องคัดไทยเอกสาร ราคาเล่าใจมีงบเท่าไหร่ก็ติดต่อได้ งบน้อยงบหลายงบแพงงบถึก มีมัด ของฟรีก็มีหาลังเทีย
ตอนใดเกิดแถมยังดี
ใส่บ่ได้น้ำสมพ่นหมอง
มันจะมีค่าน้ำมัน
นี่ก็สิประมาณนี้นะครับ บ่บอกลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ย ต้นมะขามนี่ก็ขายเนี่ย โอ้บ่ทันได้ถ่ายรูปส่งไปเขาอยู่ส่งมาซื้อ สิมาซื้อต้นมะขามเนาะ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้เพิ่น นี่ครับพี่ประมาณนี้ นี่ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีนะครับสวัสดียามเย็น
ของปากของพ่อ
พ่อของปากกับคออย่างน้อยก็พอกันไหม เจอกันแน่นอนครับ
หน้าห้านนะพี่